สวัสดีจ้า คลิปนี้สิพามาเบิ่งขั้นตอนและวิธีการ อ่า ขุดคลองนะจ๊ะเนาะว่าเฮ็ดจั่งใดก่อนนะจ๊ะเนาะ อันดับแรกเราก็สิตีเส้นก่อนจ้า ตีเส้น อ่า วัดขนาดนะจ๊ะเนาะว่าเราอยากได้ขนาดความกว้างเท่าใดยาวเท่าใดนะจ๊ะเนาะ เราสิเอาเชือกฟางมาวัดตีเส้นก่อนจ้าอันดับแรก พอตีเส้นเสร็จแล้วเราสิใช้จอบนะจ๊ะขุดตามแนวของเส้นที่เราตีจ้า เพื่อเป็นมาร์กไว้ว่าเราสิขุดประมาณใดนะจ๊ะเนาะ เราสิตีไปเรื่อยๆเลยจ้า จนกว่าจะเสร็จ แล้วหลังจากนั้นเราก็สิมาขุดจ้า อ่า การขุดของเราเราสิขุด อ่า ตรงร่องกลางก่อนนะจ๊ะเนาะ เราสิวัดความกว้าง อ่า ที่เราสิขุดให้ได้ความกว้างประมาณหนึ่งเมตรจ้า เราสิเจาะตรงกลางก่อนจ้า ก่อนเราสิขุด มันสิง่ายจ้า ถ้าเราเจาะตรงนี้ได้ แล้วเราก็สิเริ่มขุดหน้าดินตรงหัวมุมจ้า เราสิเจาะตรงหัวมุมก่อนนะจ๊ะเนาะ เราสิเอาตรงหัวมุมให้มันได้ความลึกอยู่ที่หนึ่งเมตรก่อน ความกว้างของก้นคลองก็อยู่ที่หนึ่งเมตรจ้า เราจะขุดตรงนี้ก่อน เจาะตรงนี้ให้มันได้ แล้วเวลาเราขุดไปข้างหน้ามันก็สิง่ายจ้า เราต้องเจาะหัวมุมนี้ให้มันได้ก่อนนะจ๊ะเนาะ พอตรงนี้ได้แล้วเราก็สิเก็บรายละเอียดด้านข้างนะจ๊ะเนาะ เอาไปพร้อมๆกันเลยจ้า เพราะว่าช่วงนี้หน้านี้เราขุดหน้าแล้งนะจ๊ะเนาะ มันสิดินมันแข็ง เราสิเจาะไปตรงกลางเบิดเลยบ่ได้ เราสิไปทีละประมาณห้าเมตรหกเมตรหรือสิบเมตรจ้า เราจะขุดด้านข้างเก็บรายละเอียดด้านข้างไปก่อนจ้า แล้วเราก็สิถากเอาดินออกจ้า เก็บรายละเอียดตรงนี้ให้จนกว่ามันสิสโลปเอียงประมาณเจ็ดสิบห้าองศาจ้า แต่ก้นคลองก็ต้องอยู่ที่หนึ่งเมตรจ้าไปเรื่อยๆจั่งซี้ เราสิขุดจั่งซี้ไปเรื่อยจนกว่าจะเสร็จจ้า แล้วมีหลายคนถามมาเนาะจ้ะว่าเบิ่งจากคลิปแล้วโอ้เป็นตาขุดง่ายเนาะจ้ะเป็นดินทราย ที่จริงมันบ่แม่นเนาะจ้ะ อ่า ที่เราขุดได้จั่งซี้ที่ขุดง่ายก็เพราะว่าเราใช้น้ำรดดินก่อนเราจั่งมาขุดเนาะจ้ะ บ่ซั้นก็บ่สามารถขุดได้คือกันจ้า เพราะว่าดินมันแข็งคัก พอรดเสร็จแล้วเราก็ต้องรีบขุดเด้อจ้า รีบขุด อ่า เพราะว่าดินมันสิแห้งแล้วแข็ง เวลาเราเก็บรายละเอียดมันก็สิเก็บยากจ้า มันสิเฮ็ดให้ดินแตกออกมาเป็นก้อนใหญ่ แล้วเราสิแก้ยากจ้าตรงขอบด้านข้าง เวลาเราเจาะตรงกลางแล้วเราก็จะรีบขุด อ่า เก็บรายละเอียดด้านข้างจ้า เพื่อให้มันเสร็จ อ่า ทันดินเนาะจ้ะเนาะ ถ้ามันแห้งล่ะ มันแข็งเราสิบ่สามารถถากได้แบบนี้เด้อจ้า เพราะว่าดินมันแข็งคักจ้า อ่า แล้วมีหลายคนก็ถามมาอีกว่าเป็นหยังแค่คลองซื่อซื่อเลี้ยงปลาสิสิเฮ็ดงามเฮ็ดเรียบแท้ ที่เราเฮ็ดแบบนี้เพราะว่าเราใช้งานระยะยาวเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเราปูผ้ายางเสร็จแล้วปล่อยน้ำลงคลองให้ลูกลูกเล่นน้ำ น้ำก็สิบ่รั่วจ้า น้ำก็สิบ่รั่วบ่ซึมออกมาเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าพื้นด้านข้างของเรากับก้นคลองเรา เราเก็บรายละเอียดให้มันเรียบเบิดแล้วจ้า คลองเราก็จั่งสิได้ออกมางามตามที่เราต้องการจ้า มาถึงตอนนี้คลองเราก็จะเสร็จแล้วเนาะจ้า การขุดคลองเราก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วจ้า เหลือเราเก็บรายละเอียดต่อจ้า บัดนี้พอเราขุดเสร็จแล้วเราก็มาวัดตีเส้นอีกรอบหนึ่งเด้อจ้า เก็บรายละเอียด อ่า วัดความลึกของคลองจากก้นคลองถึงปากคลองว่าได้หนึ่งเมตรบ่จ้า พอวัดเสร็จแล้วเราก็จะมาถากหน้าดินจ้า ถากหน้าดินตามเส้นเชือกฟางที่เราวัดอีกรอบเนาะจ้าเนาะ เราสิถากจั่งซี้ไปรอบรอบคลองเลยจ้า พอเราถากรอบรอบขอบคลองเสร็จแล้วเนาะจ้าเนาะ ถากหน้าดินเสร็จแล้ว ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายจ้า ก่อนเราสิปูผ้ายาง เราก็สิถากอีกรอบหนึ่งจ้า แต่เราสิถากสโลปลงข้างหลังเนาะจ้าเนาะ ลงด้านหลังไปรอบรอบขอบคลองคือเก่าเลยจ้า พอถากเสร็จแล้วเราก็จั่งสิเริ่มปูผ้ายางได้จ้า พอเราขุดเสร็จมันก็จะออกมาเป็นเหลี่ยมแบบนี้ล่ะจ้า เพราะว่ามันก็จั่งสิได้ปูผ้ายางง่ายเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเราขุดเป็นเหลี่ยมออกมาจั่งซี้ มันสิพอดีกับชายผ้ายางซ้ายขวา อ่า เลยจ้า สิเข้าร่องพอดีกันเลย มาเริ่มปูผ้ายางกันเลยจ้า ในการปูผ้ายางก็สามารถปูได้คนเดียวเด้อจ้า หรือว่าสิให้พ่อบ้านช่วยก็ได้จ้า ขั้นตอนแรกเราก็สิ เอาเก็บมุมให้มันได้ก่อนจ้า มุมซ้ายขวาเนาะจ้าเนาะ ผ้ายางม้วนหนึ่งมาเขาสิพับมาจ้า พับแบ่งครึ่งมา เราสิเอา อ่า เส้นผ่าศูนย์กลางตรงกลางของผ้ายางให้มันอยู่ตรงกลางระหว่างคลองจ้า ซ้ายขวาก็เราก็จัดให้มันส่ำส่ำกัน ตรงหัวมุมนี้ต้องเฮ็ดให้มันได้เสมอกันเด้อจ้า เวลาเรา เวลาเราปูไปข้างหน้ามันจั่งสิได้ง่ายจ้า อ่า วิธีการไอ้ปูของเราก็ง่ายง่ายจ้า ขั้นตอนแรกเราจะต้องคีบผ้ายางด้านล่างก้นบ่อก่อนเนาะจ้าเนาะ เพื่อที่สิบ่ให้ผ้ายางมันพับจ้า มันพับเป็นรอยเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเป็นรอยพับเป็นรอยมันก็สิรั่วได้จ้า เราจะคลี่จั่งซี้ไปเรื่อยเรื่อยจ้า เราสิเฮ็ดจั่งซี้ไปเรื่อยเรื่อยซ้ายขวา อ่า แล้วก็เอาดินกลบนิดนึงจ้า บ่ต้องเอาดินกลบหลายเด้อจ้า เพราะว่าเราสิเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งหลังจากที่เราปล่อยน้ำลงไปแล้วจ้า เพราะว่าน้ำเขาสิดึงผ้ายางอีกรอบหนึ่งจ้า เวลาปล่อยน้ำลงไปน้ำเขาสิดึงผ้ายางลงมา อ่า เขาก็สิย่นด้านด้านข้างมันสิย่นลงไปอีกจ้า เราจะเฮ็ดจั่งซี้ไปเรื่อยจนกว่าจะเสร็จจ้า ตรงเริ่มต้นกับหัวมุมสิยากนิดนึงจ้า ตรงหัวมุมเราก็สิตัดเก็บรายละเอียดให้มันเรียบร้อยนะจ้าเนาะ ตัวใดที่มันยาวเกินไปเราก็สิตัดออกจ้า แล้วก็กลบด้วยดินอีกรอบหนึ่งจ้า เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยจ้า ประโยชน์ของคลองไส้ไก่ของเราบ่แม่นมีแค่ว่า อ่า ไว้เลี้ยงปลาเดะจ้า ก่อนสิปล่อยปลาลงคลองไส้ไก่ของเราทุกเส้นสิเป็นสระว่ายน้ำให้ลูกลูกเล่นก่อนจ้า ก่อนที่เราสินำปลามาปล่อยเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าน้ำที่เราปล่อยลงมันเป็นน้ำที่ใสสะอาด ลูกลูกเขาก็สามารถเล่นได้อย่างมีความสุข
เอามามาเร็วๆ
เบิ่งมาจนจบแล้วก็หวังว่าคลิปนี้สิดีมีประโยชน์สำหรับไผที่อยากขุดคลองเนาะจ้าเนาะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า